สำหรับในวิดีโอนี้นะครับก็ ไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะครับ เกินคนครึ่งโอบนะครับ แต่ว่าไม่ถึง2คนนะครับ แต่ว่าขนาดใหญ่นะครับ สาธรตัวนี้ ก็เต็มไปด้วยต้น หนามโกทาหรือว่าหนามคนทานะครับ ก็มีสรรพคุณที่ช่วย เกี่ยวกับพวก ไข้ทั้งหลายนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ที่รับชม บริเวณตรงนี้นะครับ ผมก็นั่งอยู่ แนวหินทรายนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ เตรียมตัวนะครับที่จะขึ้นไปบนภูเขานะครับ ข้างบน ไม่เคยขึ้นไปนะครับ วันนี้ก็ จะขึ้นไป สำรวจธรรมชาตินะครับ พันไม้สัตว์ป่า สิ่งแวดล้อม วิวทัศน์ต่างๆนะครับ ว่ามีอะไรนั้น ที่ให้ค้นหาค้นพบนะครับ อาจจะเจออะไรที่ แปลกๆโดดเด่นนะครับ ว่าจะเป็นต้นไม้นะครับที่มีประโยชน์ทั้งเป็นสมุนไพรเป็นผลไม้ ต่างๆนะครับ ต้นไม้ที่อยู่ข้างหลังนี่คือเสี้ยวป่านะครับ เขา ก็ออกกำลังออกดอกนะครับ สีขาว สภาพ ทางที่จะขึ้นไปนะครับ ก็ มีความชัน พอสมควรนะครับ มีหินเป็นลักษณะแนวหินนะครับ เนื่องจากว่าเป็นไหล่เขานะครับ ป่าก็จะออกเป็นลักษณะ ดิบแล้งนะครับ สาธรตัวนี้เป็นสาธรนะครับ ไม้เด่นๆสาธรแถวนี้ก็เยอะนะครับ มีต้นใหญ่ ด้วยนะครับ สังเกตดู ส่วนข้างบนนั้น แต่ก่อนในอดีตป่าแถวนี้นะครับ ก็จะเป็นดงดิบนะครับ ไม่มีป่า โคกป่าโป่งนะครับ เป็นป่าดงดิบทั้งหมด แต่ว่าสภาพปัจจุบันนี้ก็ ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ป่าดงดิบนั้นโดนทำลายไปนะครับ ตั้งแต่อดีตนะครับ ก็จะเหลือตามไหล่เขานะครับ ที่ยังมีป่าที่ พอให้เห็นนะครับ <coughs> แต่ข้างบนก็จุดนี้ไม่เคยขึ้นไปนะครับ เป็นแนวภูเขา ครับทอดยาวไป ต้นนี้เป็นต้นฉนวนนะครับหรือว่าต้นกระพี้โพงนะครับ อยู่ในสกุล พยุงชิงชันนะครับ ต้นข้างหน้าเนี่ยเป็นสาธรนะครับที่มีอายุ ขนาดใหญ่นะครับ ก็กระจายพันธุ์ได้ดีนะครับในลักษณะป่าเช่นนี้นะครับ มีลักษณะที่เป็นหิน ขึ้นได้ทั้งเบญจพรรณแล้วก็ออกลักษณะเป็นดิบแล้งนะครับไม้สาธร แต่ถ้าเป็นดงดิบ ก็ไม่เห็นเขานะครับไม่ค่อยมี ค่อนข้างที่จะขึ้นไปยากนะครับบริเวณตรงนี้ ไม้ใหญ่ไม่ค่อยหนาแน่น จึงทำให้บรรดาพวกไม้เถาแล้วก็ไม้ทรงพุ่ม ที่มีหนามนั้น ขึ้น เยอะนะครับ การเดินนั้นยากลำบากแล้วก็มีความชันนะครับเป็นหิน ในช่วงฤดูนี้ก็เป็นช่วง อยู่ในฤดูฝนนะครับ การเดินนั้นก็จะทำให้ลื่นนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนทิศทางนะครับหาทางขึ้นที่มันง่ายกว่านี้นะครับ นี่ก็เป็นสาธรนะครับ ไม้ที่ มีแก่นลายที่ ชัดเจนสวยงามนะครับ มาตรงนี้ก็ปกคลุมไปด้วย ทั้งต้น เสี้ยว ป่านะครับเพราะว่ามันเป็นทรงลักษณะทรงพุ่ม เลื้อยนะครับ ทำให้มีความรกทึบนะครับ เดินมาบริเวณจุดนี้นะครับเพื่อที่หาทางขึ้นที่มันสะดวกกว่านี้นะครับก็ ยังไม่เจอนะครับ นี่ก็จะเป็น กลุ่ม กอไผ่นะครับ อย่างหนาแน่นนะครับ ตอนนี้ก็เดินขึ้นมาเกือบถึงข้างบนนะครับ ก็เป็นชั้นๆนะครับ ต้นนี้ต้นขวาวนะครับต้นขวาว ขนาดใหญ่เลยนะครับประมาณสักคน ครึ่งโอบนะครับ มีความปราวตรงได้ดีนะครับสูง ตรงเลยนะครับตัวนี้อายุมาก นี่ก็เป็นไม้เนื้อดีนะครับเนื้อแข็งทนทานเหมือนกันนะครับต้นขวาว มันอยู่ ด้านล่างนะครับ จะลงไปดูใกล้ๆก็ ไม่ได้นะครับ จุดนี้ก็ เป็นลักษณะ เพิงหินนะครับที่มันโผล่ออกมา ก็เป็น พื้นที่ หลบ ฝน ได้ดีนะครับมีความ กว้างมากพอสมควรนะครับเข้าไปชมกันนะครับ โอ้ต้นนี้สวยงามจริงๆนะครับดูอีกครั้งนะครับต้นกวาวนะครับ ตรงดีมากนะครับ ตรงนี้ความสูงก็ ต้องก้มนะครับประมาณสัก เมตร 20ถึงเมตร50นะครับ พื้นที่ก็กว้าง ประมาณ5 เมตรนะครับ ยาวประมาณ5 เมตรนะครับกว้างประมาณ เกือบ4 เมตรนะครับ ก็เรียกได้ว่า พักอยู่อาศัยได้นะครับตรงนี้ ก็มักจะมีลักษณะเป็นหินที่มันโผล่มาเช่นนี้นะครับ ตามภูเขาก็จะมีให้เห็นนะครับ สังเกตดูนะครับก็ไม่ได้กินสัตว์ ไม่ได้พบเจอ ร่องรอยเท่าไหร่นะครับ นี่ก็เป็น ก่อนจะถึงข้างบนนะครับก็เป็นลักษณะเพิงที่สามารถ พักอยู่อาศัยได้สบายนะครับตรงนี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งธรรมชาติที่ สร้างมาด้วยตัวของเขาเองนะครับ ผ่านระยะเวลามา ยาวนานนะครับ ก็ สัตว์น่าจะเข้าไปอยู่ข้างในได้นะครับเพราะว่ามัน คนไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับแต่ว่าสัตว์น่าจะเข้าไปได้นะครับลึกเลยนะครับเป็นถ้ำเล็กๆลึกไปเลย สภาพนะครับลักษณะ ก็หาทางขึ้นข้างบนนะครับตรงนี้ค่อนข้างที่จะชันนะครับ ชันเป็นหน้าผาเลยนะครับ ชันเป็นหน้าผาไปเลย พาเดินไปดูต้น เรียกว่ามะค่าโมงนะครับไม่ใช่ตัวนี้เป็นต้น มะกล่ำนะครับมะกล่ำขนาดใหญ่ ประมาณ เกือบ2 คนโอบนะครับมะกล่ำ แตกเป็น2ง่ามขนาดใหญ่ขึ้นไปนะครับ ก็ถ้าไม้ที่เขาอายุแก่ๆก็ ใช้ประโยชน์ในเนื้อไม้เขานะครับมีความ ทนเหมือนกันนะครับ นี่ครับช่องทางตรงนี้นะค่อนข้างที่จะชันนะครับผมจะขึ้นไป ตรงนี้นะครับ นั่นคือข้างล่างนะครับที่ผมขึ้นมา มองไปเห็น แผ่นหินนะครับ ตั้ง สูงเด่นขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูนะครับตรงนั้น เป็นแนวหินเป็นฐาน ตั้งขึ้นไปนะครับขนาดใหญ่นะครับเป็น ร่ม เป็นร่มเงาได้ดีนะครับ มีต้น ก้นบึ้งนะครับ ขยายตัว ไปตาม หินนะครับ เนื่องจากว่าเขาเกิดอยู่ในลักษณะที่เป็นเบียดเสียดกับ แนวหินทรายนะครับ นี่ก็เป็นธรรมชาตินะครับ ที่ออกแบบมาของเขาเองนะครับ ตรงนี้ไม่เจอแดดเลยนะครับถ้าแดดจะจัดมานั่งพักตรงนี้ก็ได้สบายนะครับ แต่มองไม่เห็นวิวนะครับเนื่องจากว่ามีต้นไม้นั้นบดบังหนาทึบนะครับ มีไม้เถานะครับขนาดใหญ่เลย ก็นั่งพักเหนื่อย ได้สบายนะครับตรงนี้ จากการที่เดิน ดูนะครับสภาพเนี่ยมองไม่ทะลุนะครับเต็มไปด้วยหนาม ต้นหนาม โกทานะครับหรือว่าหนามคนทา และหนามหันนะครับเยอะมากเลย ไม่เห็นต้นไม้ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เต็มไปด้วย นะครับหนามโกทานะครับเต็มไปหมดเลยนะครับหนาทึบเลย ไม่มีช่องทางที่จะเดินเลยนะครับ แล้วก็ต้น เสี้ยวนะครับทั้งหมดนี้เป็นพวกลักษณะไม้ ขนาดเล็กทรงพุ่มนะครับเลาะเลื้อยนะครับ ทำให้มีความรกทึบนะครับเมื่อ ไม้ใหญ่นั้นไม่ค่อยเห็นมีนะครับก็เลยเป็นลักษณะ นี่คืออยู่ข้างบนสันภูนะครับ บริเวณจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่อยู่ริมหน้าผานะครับ มีไม้ เด่นไม้ใหญ่นะครับอายุเก่าแก่นะครับอยู่2ต้น2ชนิดนะครับนี่ครับชิดกันเลยนะครับเกิดอยู่ติดกับ แนวหินนะครับเบียดเสียดกันเลยนะครับ ไม้ต้นนี้นะครับก็เป็นไม้ลักษณะยืนต้นนะครับ เป็นไม้ผลัดใบขนาดใหญ่นะครับ ใน ตามท้องถิ่นบริเวณแถวนี้นะครับ ก็จะเรียกเขาว่าต้นปอนะครับ เนื่องจากว่าใช้ประโยชน์นะครับ นำเอา กิ่งเปลือกและลำต้นขนาดเล็กของเขานะครับ มาทุบนะครับ ให้เป็นเชือกเหมือนปอนะครับ ที่มีความเหนียวนะครับ นั่นคือการใช้ประโยชน์ ประมาณ เกือบ 3 คนโอบนะครับ เขาก็เป็นไม้ที่โตได้ดีนะครับ ซึ่งเป็นไม้ขนาดใหญ่นะครับ ไม่ใช่พวกไม้เนื้อแข็งที่โตช้านะครับ เนื้อค่อนข้างที่จะ ไม่แข็ง อะไรมากมายนะครับ การตัดการถากการ ใส่กบตกแต่งก็ทำได้ง่ายนะครับ ต้นปอก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายชนิดนะครับ ทั้งยืนต้นและไม่ยืนต้นนะครับ ทั้งอยู่ในสกุลเดียวกันและคนสกุลนะครับ ปอชนิดนี้นั้นชื่อจริงนั้นยังไม่ทราบชัดเจนนะครับ แต่ว่าน่าจะอยู่ใน สกุลสำโรงนะครับ ลักษณะผลเวลาแห้งแล้วแตกอ้าออกนะครับ เป็นกระจุก 5 ผลนะครับ แล้วก็มาดูต้นนี้นะครับ ไม้ที่เนื้อสวย สีสันนั้น สวยงามนะครับ ลายชัดเจนแล้วก็มีความแข็งแรงทนทานนะครับ ต้นนี้ต้องบอกว่า ลักษณะนี้โค้งไปตามแนวหินนะครับ ขึ้นอยู่ริมหน้าผานะครับ ขนาดก็ คน โอ้ เกินคนครึ่งโอบนะครับ แต่ว่าไม่ถึง2คนนะครับ แต่ว่าขนาดใหญ่นะครับ สาธรตัวนี้ เห็นแนวแก่นชัดเจนนะครับ กระพี้เปิดนะครับ เมื่ออายุมากๆ นี่ครับ เห็นเป็นแก่นของเขานะครับ ขนาดต้น ส้มฮงนะครับ ต้นนี้ก็ขนาดใหญ่นะครับ ประมาณ เกือบ 3 คนโอบนะครับ เขาก็เป็นไม้ที่โตได้ดีนะครับ ซึ่งเป็นไม้ขนาดใหญ่นะครับ ไม่ใช่พวกไม้เนื้อแข็งที่โตช้านะครับ เนื้อค่อนข้างที่จะ ไม่แข็ง อะไรมากมายนะครับ การตัดการถากการ ใส่กบตกแต่งก็ทำได้ง่ายนะครับ แล้วก็มาดูต้นนี้นะครับ ไม้ที่เนื้อสวย สีสันนั้น สวยงามนะครับลายชัดเจนแล้วก็มีความแข็งแรงทนทานนะครับ ต้นนี้ต้องบอกว่า ลักษณะนี้โค้งไปตามแนวหินนะครับขึ้นอยู่ริมหน้าผานะครับ ขนาดก็ คน โอ้ เกินคนครึ่งโอบนะครับแต่ว่าไม่ถึง2คนนะครับแต่ว่าขนาดใหญ่นะครับสาธรตัวนี้ เห็นแนวแก่นชัดเจนนะครับ กระพี้เปิดนะครับเมื่ออายุมากๆ นี่ครับ เห็นเป็นแก่นของเขานะครับ ก็ดูสภาพนะครับ อายุมากนะครับแก่นจนแบบ มีการ เป็นโพรงนะครับมีการ ผุนะครับเป็นบางส่วน แต่ก็อายุมากนะครับถึงจะผุได้ขนาดนี้แต่ว่าบางส่วนก็ยัง แข็งแรงนะครับทนทานอยู่ อายุ ผมว่าเนี่ยเป็น ร้อยปีนะครับ ต้นนี้ ร้อยขึ้นเลยแหละ ลักษณะลายเขานะครับ เป็นธรรมชาตินะครับที่ หลงเหลือนะครับมีแค่2ต้นนี้นะครับที่ใหญ่ที่สุดบนนี้นะครับ แต่ฝั่งนู้นผมเดินไปไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ามันมองไม่เห็นทิศทางที่จะไปนะครับมีแต่หนามโกทา และหนามหันนั้น สานกันไปมานะครับกล้วยสานกันไปมาไม่มีช่องทางที่จะเดินนะครับ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับเนื่องจากว่าพื้นตรงนี้มัน ต่ำกว่าระดับ ต้นไม้ระดับตัวผมนะครับ แต่ของจริงนี่ใหญ่มากนะครับพอสมควร เรียกว่าตรงนี้มัน เป็นอยู่ริมหน้าผานะครับ ก็เป็นความ อุดมสมบูรณ์ในอดีตนะครับ ความสวยงามนะครับ จะได้ต้นเท่านี้ก็ ใช้เวลาอีกยาวนานนะครับสำหรับ ต้นไม้ โดยเฉพาะต้นสาธรนะครับ ก็ไม่ใช่เป็นไม้ที่โต เร็วอะไรนะครับ ซึ่งจากว่าเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ที่ใช้เวลานะครับ ขึ้นมาอยู่จุดนี้นะครับก็ อาจเห็น วิวฝั่งด้านนู้นนะครับ สภาพก็ มีเป็นภูเขานะครับ ลูกเดียวกันนะครับ มันโค้งงอเข้ามา ตรงด้านล่างนี่ก็จะเป็นลักษณะ ที่ ลุ่มนะครับ แต่ก่อนก็มีไม้ป่าหนาแน่นนะครับ เป็นหุบเขา ปัจจุบันนี้ก็มีการทำ ไร่ทำสวนนะครับของชาวบ้าน แต่มองอยู่นี่นะครับ มองไกลๆนี่ก็จะเห็น ใน กล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ มันก็จะมีเป็นเทือกเขาสลับซับซ้อนกันนะครับ อาจจะเป็น ของ ฝั่งสกลนะครับ เท่าที่ดู ขึ้นมาจุดนี้มันมองเห็นหมดนะครับ ในสายตา ก็เต็มไปด้วยต้น หนามโกทาหรือว่าหนามคนทานะครับ ข้างบนนะครับ แล้วก็ หนามหันนะครับ ก็จะเป็นไม้ ลักษณะไม้เถานะครับ ที่มันเลื้อย ขึ้นนะครับ เกาะเกี่ยวกันไปมานะครับ ก็เป็นสมุนไพรนะครับ ไม้ แทบทุกชนิดนะครับ เป็นสมุนไพรนะครับ เพียงแต่ว่าขาดการ ศึกษาการใช้นั้น ให้ ชัดเจนนะครับ เช่น หนาม โกทานะครับ ก็มีสรรพคุณที่ช่วย เกี่ยวกับพวก ไข้ทั้งหลายนะครับ ที่เป็นไข้นะครับ ก็ เปลือก รากเนื้อไม้ของเขานะครับเอาไปต้มก็ ช่วยในเรื่องที่เป็นไข้ แทบทุกไข้นะครับ อันนี้ก็ผมเคย ใช้นะครับ แต่วันนี้ไม่ได้เอา ขวานอุปกรณ์อะไรมานะครับ เดี๋ยววันหลังนั้นจะ ทดลองใช้ให้ดูนะครับ หนามหันก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็นสมุนไพร ไทยนั้น รักษาโรคต่างๆนะครับ สำหรับในวิดีโอนี้นะครับก็ ไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะครับเนื่องจากว่า ขึ้นมาข้างบนแล้วก็เต็มไปด้วย ลักษณะ ไม้เลื้อยนะครับทรงพุ่มไม้เลื้อยที่เป็นหนามนะครับเช่นต้น หนามโกทาแล้วก็หนามหันนะครับ แล้วก็ เสี้ยวป่านะครับ ซึ่งไม้จำพวกนี้ก็ปกคลุมไปหมดเนื่องด้วย ไม้ใหญ่นะครับไม่หลงเหลือ เหมือนในอดีตนะครับก็เลยทำให้ สภาพนั้นเป็นเช่นนี้นะครับ ก็ขึ้นมาตรงนี้ก็ได้เห็นธรรมชาตินะครับ เช่น แนว หินนะครับ ที่โดดเด่นนะครับที่ เป็นที่พักพิงได้นะครับแล้วก็ ไม้ใหญ่นะครับ ที่พาชมนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะที่เป็นธรรมชาตินะครับที่ขึ้นมา สำรวจมาค้นพบค้นเจอค้นหานะครับ โดยที่ ตรงนี้ยังไม่เคยขึ้นมานะครับซึ่ง มาแต่ละครั้งผมก็ มาด้วยความรู้สึกที่ต้องการที่จะ มาสัมผัสนะครับไม่ได้มีการ เตรียมอะไรมานะครับแล้วก็ ไม่ใช่คนในพื้นที่นะครับมาก็มาคนเดียวนะครับ